ใครชอบทานเมนูข้าวคลุกกะปิเหมือนบุ้งบ้างคะ วันนี้บุ้งจะพาทำเมนูข้าวคลุกกะปินะคะ เริ่มจากการทำหมูหวานเลยค่ะ เราก็จะซอยหอมแดงนะคะ แล้วก็นำไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ตามด้วยหมู พอเราใส่หมูนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่าไปครึ่งถ้วยนะคะ เพื่อเคี่ยวหมูให้นุ่มค่ะ หมูหวานของเราจะมีรสชาติหวานนำเค็มนะคะ แล้วก็จะมีความฉ่ำของน้ำตาลที่เคลือบหมู บุ้งจะใช้เวลาเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลของเรามีความเหนียวขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็จะได้หมูหวานที่ทานคู่กับข้าวคลุกกะปิอร่อยๆแล้วค่ะ ที่เรายังเห็นว่าน้ำของหมูหวานยังมีความใสอยู่นะคะ แต่พอเขาเย็นตัวแล้วเขาจะเหนียวขึ้นนะคะ ขั้นตอนการทำข้าวคลุกกะปิน่าจะเสียเวลาที่สุดคือการทำหมูหวานนะคะ พอเราเตรียมหมูหวานเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมเครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีหอมนะคะ บุ้งใช้เป็นหอมแขกนะคะ เพราะว่าจะมีความหวานและกินสดจะอร่อยกว่าค่ะ ต่อไปเป็นมะม่วงแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกซอยค่ะ แล้วเราก็จะไปทำไข่ฝอยกันนะคะ เราก็จะเจียวไข่แบบนี้เลยค่ะ ร่อนกระทะให้บางๆประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะทอดกุ้งเชียงด้วยน้ำนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำของเขาแห้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ พอไข่ฝอยของเราเย็นนะคะ เราก็จะมาหั่นฝอยแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดข้าวนะคะ บุ้งจะนำกะปิมาผัดให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยถ้าเป็นข้าวแช่เย็นจะดีมากเลยนะคะ เพราะเวลาผัดเขาจะเรียงเม็ดสวยค่ะ พอเราผัดข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวคลุกกะปิจานนี้จะจัดเสิร์ฟด้วยหมูหวาน ไข่ฝอย มะม่วง กุนเชียง หอมซอย ถั่วฝักยาว แล้วก็พริกนะคะ เพิ่มความจัดจ้านค่ะ เห็นเครื่องเยอะแบบนี้รู้ไหมคะว่าขาดอะไร